สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิแบบว่าไปเวียนเทียนนะครับ เป็นยังไงครับวันออกพรรษาเนาะ วันออกพรรษาครับพี่น้องไปกับอีแม่ครับพากันไปปล่อยโคมครับ
สวัสดีค่ะ โคมไปปล่อย
ไปปล่อยโคมครับพี่น้องไปจูบปุ่มปั๊มปุ่มปั๊ม ปีนี้บ่ได้เฮ็ดบังกับโพขึ้นพี่น้อง ยากหลาย ไปแม่เดินทางปะ ไปครับพี่น้องบัดนี้
ก็ไม่ได้ดอกไม้บ่นี่เดี๋ยวไปเอาดอกไม้ก่อน
อีเซ่ไปนี่
อยู่ในหมู่นั่นล่ะ
เอ้ย
ถือไว้ไปเอาดอกไม้ก่อน
ไปยังเวียนเทียนครับบัด ปู่กับแม่ครับบ่มีผู้สาวของเขาดอกเด้
เดี๋ยวผู้สาวข้างหลังคนเดียวเอ้ย
เทียนกระดับแล้วพี่น้อง ผู้สาวครับ ผู้สาวครับ ผู้สาว
โอ้ย ขุนค่ะเห็นบ่เขาจะจุด
สไล
เอาลงถูกกูก็มียังก็บ่เอา
เวียนแล้วก็ไปจุดธาตุ
จะไปจุดที่ต้นกระถีบใช่ไหม
จุดเทียนนะพี่น้อง เออเขาจะรวบเหรอรวบสามไหมเนาะ
จะเหรียญ
พี่น้อง
บ่หา
เอ้ยโอ้ย
โอ้ยทุกอันนี้จากนี้แน่กูยาน
โอ้ย กูยังยานประทัดโอ้ยสู้ก็ได้ จะอยากครับพี่น้องเอ้ย โอ้ย พี่น้อง
ย่านอันนี้ไหม
เอาปักถูกปักเทียนกับพี่น้องมัน แต่เก่าเขาเจ้าคือยังพาขึ้นศาลา สวดแล้วก็ยังเวียนพร้อมกัน
ไป เจ้าเพี้ยนแล้วเลย
บัดนี้มาไผมาก็เวียนโลด
ไปจุดถ่านไป
ไปจูโคมเนาะเอ้ยจูธาตุก่อนบ่จูธาตุ
จุดถ่าน ไปจุดถ่าน บ่ได้แล้วเอ้ยยายแสงที่บ้า มาหอดเพิ่นก็เวียนก่อนหมู่ข่อยก็ว่าเป็นหมู่เรียนแล้วข่อยก็เวียนน้ำก้นเล่าหมู่เขาเห็นก็เวียนน้ำก้นกันพี่น้องเอ้ยพระบ่ทันได้พาเฮ็ดซ้ำเป็นว่าพุ่นจุดตูบไปทั่วประทีปเรียบร้อย
กี้ผมก็ว่าอยู่พี่น้อง เอาแต่เก่าก็ยังพากันขึ้นศาลายังลงมาเวียนพร้อมกันนะ เอาไปจูธาตุครับพี่น้องมัน
ยายแสงกับเขาใจมัน
ไปปล่อยโคมพี่น้องตอนนี้ เจ็ดลีมาเรือเมืองพี่น้องมาหอดเวียนรถ
ยายแสงเหรอพาหมู่เวียน
โอ้
คนน้อยเพิ่นก็ท่านอยู่น่ะ
ย
เพิ่นน่ะเวียนก่อนหมู่
เดี๋ยวครับพี่น้องไป
หมู่ละแล่นน้ำบนเพิ่น
ปล่อยโคมครับพี่น้องบัด มันไว้ปีนี้คืออลังการเนี่ย นี่ว่าผู้
ไปแบบนี้
เอาลุงกรอบ ไปแล้ว
โอ้กับนวลจันทร์บ่
อลังการนี่พี่น้องปีนี้ มีหอดครับแต่หน่อยเท่าไงมันหวายมันก็มีผู้นี่แหละ อธิษฐานเอา เนี่ยมาร่างการ ร่างกายดีเนาะพี่เนาะ ปล่อยเบิ้งลองปล่อยเบิ้ง ลองปล่อยเบิ้ง พี่น้องตอนนี้เขาก็ปล่อยโคมแล้วครับนี่เลยกลับบ้านนะครับ หนูมีประทัดอยู่บ่ โง่ อยู่จูกันที่ข้าวจังเมื่อพร้อมกัน จูประทัด
บ่มี
โอ้กูมีอยู่กูอยู่มาแล้วเนี่ยจังกลับ
เอามาจูดมา
เดี๋ยวไปแจ้งเจ้าเมื่อกับเมียเขาเลยเดี๋ยวค่อยเมื่อมึง
ไฟมาใหญ่
เดี๋ยวจูประทัดกันครับพี่น้องมา มันเป็นวิธีนะครับเนาะ
เริ่ม
เดี๋ยวหาหมองกัน ไป
ครับนี่ครับนี่ครับเสือดาวครับ นี่ครับเป็นเสือดาวเสือมันเป็นครับนี่ครับ เสือแบบบ่มีลายนะ
พี่น้อง หอดบ้านนะครับ เดี๋ยวไปหาแม่นะครับพี่น้อง เฮ็ดอีหยังเพิ่นมาก่อนนะครับเนาะผมจูประทัด ได้บ่อยเพิ่นมาก่อน ทำอะไรกันหนอสองเข้าไปจุดหน้าบ้านปะ
ไม่ได้นี่บอกไม่ได้กินก่อนบอก
บอไปจุดค่ายเดียว
แม่ก็สิหลายอย่างอยู่ได้แม่นมเผา
Let's go แต่งถูกครับพี่น้อง แต่ง โอ้ยอยู่บ้านกับบ่เป็นเด้พี่น้อง บ่แม่นแต่อยู่วัดเด้ เสียดายบ่เฮ็ดบังกับโพกเนาะพี่เนาะ จูดเบิ่มๆเอ้ยคือสิม่วนครับ สิวขึ้น ไปพี่น้องเฮา จุดธูป องค์นาคราชนะครับเนาะ
เจมหน่อยเพิ่นก็สิจุดเทียนเด้ค่ะให้สว่างไสว
อ้าวโอ้
โอ้แม่นหยังน้อบัดนี้แม่นหยังน้อบัดนี้
แม่งหยังน้อมาเอาอย่างคืน
ได้มาล้างรถยามคืนบัดนี้ ยามเว้นเฮ็ดหยังอยู่
เอาละครับพี่น้องตอนนี้เราก็ จุดธูปจุดเทียนเอาข้าวน้ำให้เพิ่นแล้วเนาะครับเนาะ ทั้งสี่องค์แล้วครับ เหลือองค์นี้ นาคราชนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้เจมน้อยก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจมน้อยเด้อใส่กำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ขอปิดคลิปเท่านี้นะครับสวัสดีครับ